สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับซอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Caishen wins นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซอนะคะจะไป bet ที่ ยี่สิบ บาทนะ แล้วก็ซื้อ future ไป หนึ่งพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าอาซอเนี่ยจะ ได้หมุนกี่รอบนะคะ แล้วก็ได้ตัวคูณเท่าไหร่เนาะ ก็เราจะไปเล่นพนันกันนะคะ รอบแรกนะคะ หมุนฟรีนะคะ จะ หมุน ได้มาหนึ่งรอบนะคะ เป็นสิบนะคะ หมุนอีกหนึ่งรอบแล้วกันค่ะ ได้หมุนฟรีมาสิบสองรอบนะคะ เราไปเล่นตัวคูณต่อนะ รอบแรกคูณสิบมาแล้วนะคะ รอบต่อไปค่ะ คูณสิบสองมาไหม ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ เราได้หมุนฟรีทั้งหมด สิบสอง รอบนะคะ แล้วก็ได้ตัวคูณคูณสิบสองนั่นเองนะคะ รอบแรกมา เก้าสิบหก บาทค่ะ แล้วก็มาอีก สิบสอง บาท มาอีก เก้าสิบหก บาทนะ ได้ไป สองร้อยสี่ บาทนะ เริ่มต้นมาได้สวยเลยนะทุกคนค่ะ ไปค่ะ ได้มาอีก หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะ เหลืออีก เก้า รอบนะคะ ได้มา สี่ร้อยแปดสิบ บาท มาอีกไหม ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ ไปกันต่อค่ะ เหลืออีก แปด รอบนะคะ ได้มา เก้าสิบหก บาทค่ะ เหลืออีก หก รอบ เหลืออีก ห้า รอบค่ะ สาม รอบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้นะคะ เรายังไม่ได้ โอเค เราได้ทุนคืนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปท้ายคลิปอีกทีนะคะ ว่าเราได้ไปเท่าไหร่เนาะ เหลืออีกหนึ่งรอบค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะ ได้มาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ รอบนี้นะคะ เราได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมดนะ เท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทนั่นเองนะคะ เราได้กำไรประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะ ไปกันต่อค่ะ เวทเท่าเดิมเลยนะคะ ยี่สิบ บาท แล้วก็ซื้อ future ไป หนึ่งพัน บาทนะ scatter ของเราตอนนี้นะ มาสามตัวแล้วนะคะ มาสี่ตัวแล้วนะคะ มาอีกหนึ่งแถวไหม โอ้ เสียดายนะคะ มาแค่สี่ตัวเนาะ อาซอนะคะ รอบนี้นะ จะไม่เล่นพนันนะ ก็คือ เอ่อ หมุนฟรีแปดรอบ แล้วก็ตัวคูณคูณแปดนะ มาค่ะ รอบนี้จะปังหรือจะพังนะคะ ทุกคนค่ะ มาแล้วนะคะ ได้ไป สิบหก บาท เหลืออีกห้ารอบค่ะ เหลืออีกสี่รอบนะคะ ได้มาอีก เก้าสิบหก บาทค่ะ แล้วก็มาอีก สามสิบสอง บาท เหลืออีกสามรอบ เราลงทุนไปเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันบาท ได้มาอีกแปดบาทค่ะ เหลืออีกหนึ่งรอบนะฮะ ได้มาอีกสองร้อยห้าสิบหกบาท เราได้เงินรางวัลรวมนะฮะ ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะ รอบนี้นะคะ เราขาดทุนไปนะทุกคนค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็มีได้บ้างนะ เสียบ้างเนาะ ก็วันนี้นะคะ อาซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ